เอามาแล้วครับพี่น้องครับ ไก่ย่างห้วยทับทัน เจ้าที่อร่อยที่สุดในอำเภอห้วยทับทัน ฮ้อนๆ
ได้แล้วบ่ เอาหยังโต เอาอันเอิก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มาเห็นร้านไก่ย่างนะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าแซ่บที่สุดในอำเภอห้วยทับทัน แล้วก็ขายดีที่สุดในอำเภอห้วยทับทันนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นรอคิวกันนะครับ พี่น้องครับ นี่เพิ่นรอคิวกัน โอ้ รอคิวกันหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ เอาพิกัดร้านนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามาจากอำเภออุทุมพรพิสัยนี่มาฮอดไฟแดงอำเภอห้วยทับทันเลี้ยวซ้ายนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามาจากทางอำเภออุทุมพรนะครับ ถึงแยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาก็สิเห็นเลยนะครับ ถ้ามาจากทางอำเภอสำโรงทาบนี่ถึงไฟแดงห้วยทับทันต้องเลี้ยวขวานะครับ พี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับบัดนี้
อันเดียว
โอ้ มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีตัวละเนาะครับเนาะ
ครับ เอา
มีคนจองแล้วบ่ครับไม้นี่
ทางนี้ยังบ่ทันจอง
ผมสิเอาตัวนี้แหละเด้อครับเด้อ เอานี่แหละ เอาไม้นี่แหละ คือสิสุกแล้วล่ะ เบิ่งทรงท่าทาง ขายมาประมาณจักปีครับคุณพ่อ ขายมาประมาณจักปีครับ ขายไก่ย่างครับ
โอ้ย ตั้งแต่ปูดึกดำบรรพ์พุ้นแล้ว
ดึกดำบรรพ์รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาพุ้นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ประมาณ 50 ปีได้บ่
ได้ พวกนี้ตามกันเอาคนผู้เฒ่า
โอ้ รุ่นก่อนจนเพิ่นเสียเบิดแล้วเป็นรุ่นเจ้าสืบทอดต่อ
ครับ ลูกหลาน ตัวนี้หลาน
โอ้ ตัวนี้หลานบ่ครับเนี่ย
บ่เป็นสลูก
อันนี้ใกล้สิสุกแล้วบ่ครับเนี่ย
ใกล้แล้ว
นี่ล่ะ เอาไม้นี่ล่ะ ขายไม้จักบาทครับแบบนี้
ไม้ละ 40
ไม้ละ 40 บาทนะครับ พี่น้องครับ โอ้ แต่ว่าก็เป็นตาแซ่บอีหลีครับพี่น้อง เอามาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ไก่ย่างห้วยทับทันแท้ๆ นะครับ ไม้มะดันเลยบ่ครับเนี่ย
ครับ ครับ
ไก่ย่างห้วยทับทันไม้มะดันเลยเนาะ ขายดีที่สุดในห้วยทับทันนะครับ พี่น้องครับ แล้วเพิ่นก็ยังกล้าบอกเลยว่าแซ่บที่สุดในห้วยทับทันเด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ร้านเพิ่นบอกพิกัดไปเลยเด้อครับเด้อ มาจากอุทุมพรในฮอดไฟแดงนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ มาจากอุทุมพรเลี้ยวซ้ายเห็นเลย โอ้ คนหลายอีหลีตัวละเนาะครับ แน่นอนเลย เพิ่นมารอ มาโทษด้วยครับ อันมาซื้อนำเพิ่นบ่อยบ่ครับ
มาบ่อยครับ
บ่ แซ่บอีหลีบ่ครับ
แซ่บ แซ่บ
โอ้ เอาง่ายๆ ว่าแซ่บกว่าเจ้าอื่นเลย โอ้ นั่นการันตีจากลูกค้าเลยนะครับ เพิ่นบอกว่าแซ่บกว่าเจ้าอื่นๆ เลย เพิ่นว่า เพิ่นมาซื้อประจำนะครับ พี่น้องครับ เส้นใดก่อน
ไปปางกูเส้นนี้
ไปปางกูเส้นนี้เนาะครับเนาะ อ๋อ พิกัดร้านเด้อครับพี่น้องครับ มาจากอำเภออุทุมพรพิสัย ถึงสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายเลยนะครับเด้อ ถ้ามาจากทางสำโรงทาบฮอดไฟแดงก็เลี้ยวขวาครับพี่น้องครับ ขายดีครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับผม ต้องยืนรอคิวเข้าคิวเลยนะครับ ครับ แม่นๆ คุ้มค่าที่รอคอย คือมันของแซ่บ ต้องท่ากินเอาเนาะ คันไปร้านอื่นอาจสิได้กินเลย แต่ก็บ่แซ่บบ่ถืกปากคือตัวนี้บ่ อ้าว ผมก็สิลองเบิ่งคือกันล่ะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแซ่บ เพิ่นว่า ตัวนี้ล่ะ ผมก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งเลยล่ะ ตัวนี้ล่ะ สุกแล้วบ่ครับ คันสุกผมสิกินเลย เอาตัวใดสุกแล้ว นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาตัวนี้ก็สุกแล้วเนาะครับเนาะ เอา ผมสิกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ บาดนี้ เอา มาแล้วครับพี่น้องครับ ไก่ย่างห้วยทับทัน เจ้าที่อร่อยที่สุดในอำเภอห้วยทับทัน โอ้ ฮ้อนๆ โอ้ แซ่บอีหลีตัวละพี่น้อง ฮ้อนๆ จากเตาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ รสชาตินี่กลมกล่อมจากการหมักของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ สมุนไพรเลย โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ไก่ทวนๆ เลยครับ สุดยอดครับ นี่คือไก่ย่างห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ การันตีเลยครับ ชิมให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าสุดยอดอีหลี ไปแล้วครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ